นิทานก้อมเรื่องแม่ดำจอมขวัญกับภารกิจพิเศษ เติมไข่ใส่หอมโดยพลายทองปนนานาต่างๆ เรื่องนี้เป็นเพียงนิทานที่จินตนาการแต่งขึ้นเท่านั้นไม่มีความจริงแต่ประการใด โปรดฟังเพื่อความบันเทิง ความเดิมตอนพ่องางอนหูหายกับขวัญใจจอมขวัญ เมื่อเสียงร้องหาเมียของงางอนหูหายดังก้องทั่วป่าถึงหูแม่ดำจอมขวัญแม่พังผู้สันโดษ เกิดจากพบหน้าพ่อพลายจึงชวนเอาสหายที่มีลูกน้อยออกมาดักพ่อพลายงางอนหูหาย โดยไม่ลืมที่จะฝากพี่ภูเขาเลี้ยงน้องแทนแม่ชั่วคราว แล้วพากันมารอพบพ่องางอนหูหาย ที่ทำเอาพ่องางอนเคลิ้มอกเคลิ้มใจใบไม้ใบหญ้าไม่หาใส่ปาก เพราะมัวแต่เพลินกับบั้นท้ายแม่ดำจอมขวัญก่อนจะพากันหายเข้าป่าไป แล้วแม่ดำก็กลับมาหาลูกต้นกล้าแล้วท่องป่าเพียงลำพังสองแม่ลูกเช่นเคย วันหนึ่งเกิดคิดถึงหลานเวหาแสนทรัพย์ลูกชายหลาของแม่หญิงลำดวนแสนทรัพย์หรือที่เรียกขานกันทั่วไปว่าแม่ด้วนนั่นเอง จึงพาต้นกล้าแวะมาเยี่ยมหลานเพียงชั่วเวลาสั้นๆ ก่อนจะแยกทางไปตามนิสัยที่ไม่ชอบวุ่นวายกับโขลงใหญ่ๆ วันหนึ่งแม่ดำจอมขวัญได้ยินเสียงสัญญาณความถี่ต่ำดังตุ๊ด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 ที่กล่องรับสัญญาณ เป็นสัญญาณจากแม่หญิงลำดวนมีเรื่องอันใดหนอเพิ่งแยกจากกันมาไม่ถึงเดือนจึงส่งข้อความกลับไปถามต้นทางว่ามีเรื่องอันใดหรือ แม่ด้วนบอกช่วยเราหน่อยสิมีพี่สีดอหล่อๆมาตามตื้อหลายวันละ มาช่วยล่อพ่อสีดอตกมันไปทางอื่นหน่อยสิ พี่สีดอหล่อนะแม่ด้วนบอกคนงวงใหญ่กำยำล่ำบึกเพิ่งแตกเนื้อหนุ่มสดๆเลยสนใจไหมล่ะ มาช่วยเราหน่อยนะพวกเรามีแต่เด็กๆเดี๋ยวจะไม่ปลอดภัย แม่ดำจอมขวัญจึงรู้สึกเป็นห่วงหลานเวหาจะเป็นอันตรายทั้งอยากเห็นหน้าพ่อสีดอก็พอกันจึงส่งข้อความตอบกลับไปว่าได้ได้เดี๋ยวเรารีบไปช่วยเลย แม่ดำจอมขวัญฝากต้นกล้าลูกชายหลาไว้กับโขลงแม่ดวงใจ อยู่กับป้าป้าน้าน้าไปก่อนนะลูกรักแม่มีธุระจำต้องไปทำ ลูกจะไปด้วยมิได้มันอันตรายเกินไป ลูกต้นกล้านั้นเป็นลูกพลายว่าง่ายสอนง่ายเป็นพลายกตัญญูไม่ได้งอแงตามแม่ แต่มีแอบคิดในใจ แม่ไปอีกแล้วหรือ ก็คงจะจำได้เมื่อปีกว่าๆแม่ก็บอกอย่างนี้ ก่อนจะหันหลังเดินตามโขลงแม่ดวงใจไปแต่โดยดี ภารกิจแบบนี้นางก็นึกถึงเพื่อนเก่าเมื่อคราวไปพบพ่องางอน บอกไปเป็นเพื่อนหน่อยจะพาไปหาหนุ่มหล่อสีดอหนุ่มๆแน่นๆ แม่หญิงลำดวนบอกหล่อมาก เพื่อนสีก็ใจง่ายเช่นเคยพาลูกน้อยออกเดินตามแม่ดำจอมขวัญมุ่งหน้าไปทางพิกัดที่แม่ลำดวนส่งโลเคชั่นมาให้ ฝ่ายสีดอหนึ่งก็ยังคงเดินตามแม่ด้วนไม่ลดละก่อนใช้ถนนที่คนสร้างเดินสะดวกตัดเข้าป่าไปตามทิศทางที่แม่ด้วนเดินไปก่อนหน้านี้ แม่ดำจอมขวัญและเพื่อนใช้เวลาสองชั่วโมงจากจุดที่นางอยู่เดินทางมายังพิกัดที่แม่ด้วนให้ไว้ จึงได้กลิ่นตกมันที่ทิ้งไว้ตามกิ่งไม้ แม่ดำจอมขวัญนั้นตามกลิ่นมาก็รู้ได้ว่ามีช้างตกมันเดินเข้าป่าไปจุดนี้นางจึงพาเพื่อนเดินตัดเข้าป่าไปทางเดียวกันกับที่พี่สีดอเดินเข้าไปก่อนหน้านี้ เพื่อนแม่ดำจอมขวัญเมื่อคราวมาพบพ่องางอนหูหายครานั้นลูกน้อยเธออายุยังไม่ถึงขวบดีบัดนี้ก็ใกล้จะหย่านมแล้วนางเองก็ใจตุ้มๆต่อมๆรู้สึกตื่นเต้นจะได้พบหนุ่มสีดอที่ลือกันว่ามีแค่หนึ่งเดียวในเขาใหญ่ สองสาวพากันตามกลิ่นพี่สีดอไปจนพบตัว แม่ดำจอมขวัญเดินเข้าไปหาพี่สีดอระยะแค่พอเห็นตัวชัด รู้สึกขบขันในหุ่นกลมๆของพ่อสีดอ โอ้ยพ่อสีดอนี่กลมๆน่ารักแท้งาไม่มีก็ดูดีไปอีกแบบ พ่อสีดอหนึ่งเห็นสาวๆเดินมาก็หยุดกึกนึกได้ว่าโชคดีแท้มีสาวเดินมาหาถึงที่ แม่ดำจอมขวัญรีบทักทาย พ่อหนุ่มจะไปไหนเนาะลูกเต้าเหล่าใครทำไมหล่อแท้ล่ะ ฝ่ายเพื่อนสาวรุ่นน้องที่ตามมาก็เตรียมกันไว้แล้วให้ส่งสายตาเย้ายวนชวนหลงไหล ก่อนแม่จอมขวัญจะเอ่ยต่อไปว่าเรามีธุระต้องไปทางโน้นจะไปเที่ยวกับเราไหมล่ะพ่อสุดหล่อ พูดเสร็จก็ไม่รีรอรีบพากันเดินเบี่ยงออกจากพี่สีดอหนึ่งพร้อมกับเอียงหน้ามาชวนพี่สีดอไปด้วยกันไหมจ๊ะ แม่พังรุ่นน้องก็เอียงหน้ามามองทำหน้าเขินอายก่อนรีบเดินตามแม่จอมขวัญไป พี่สีดอหนึ่งคิดในใจเอ๊ะเหมือนแม่พังจะให้ท่า โขลงก่อนหน้ามีแต่ลูกอ่อนจะหาใครทำเมียไม่ได้เลย แม่พังสองนางนี่ลูกก็โตพอควรแล้ว น่าจะพอทำเมียได้หรืออาจเหมาทั้งสองนางเลย คิดไปก็จินตนาการไปจนเคลิ้มรู้สึกตัวอีกทีสองสาวกับเด็กหญิงก็หายลับเข้าป่าไป พี่สีดอหนึ่งได้สติเปลี่ยนทิศทางจากโขลงแม่หญิงลำดวนเดินไปตามแม่ดำจอมขวัญแทน แม่ดำจอมขวัญจงใจเดินไม่ห่างมากนักพอให้พี่สีดอได้กลิ่นและตามมาทัน นางก็รับรู้ได้ว่าแผนของนางที่หลอกล่อพ่อสีดอให้ออกห่างจากโขลงแม่หญิงลำดวนนั้นได้ผล แม่จอมขวัญยังแอบนึกในใจ แม่พ่อหนุ่มนี่หนุ่มๆขบเพาะหน้าหม่ำจริงๆให้ตายเถอะ แม่ดำจอมขวัญพาเพื่อนเดินตัดมาทางลำตะคอง พ่อสีดอหนึ่งก็ตามแม่จอมขวัญมาทางเดียวกัน ออกห่างจากโขลงแม่ด้วนมาพอควร แม่ดำจอมขวัญจึงส่งข้อความบอกแม่หญิงลำดวนว่าแผนได้ผล สีดอหนึ่งเดินตามมาแล้วสบายใจได้ พร้อมทิ้งข้อความส่งท้ายว่า พ่อหนุ่มสีดอนี่หล่อไม่เบานะ จะขอมาเป็นน้องเขยสักหน่อยนะ แต่ในใจแม่จอมขวัญลึกๆนั้นก็เกินจะคาดเดาว่าคิดอะไรอยู่ โปรดติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ